ก่อนอื่นขอเล่าประวัติชีวิตตัวเองย้อนหลังกลับไปก่อนนิดนึงแล้วกันค่ะ หลังจากที่เรียนจบอะค่ะลินก็ตัดสินใจคือพ่อจะเป็นครอบครัวคนจีนนะคะ โดยกำเนิดเลยคุณพ่อจะสอนมาตลอดว่าอยากรวยเราต้องทำธุรกิจส่วนตัว เราก็เชื่อพ่อมาตลอด พอเราเรียนจบเราก็หาทำเลใกล้มหาลัยเปิดร้านอาหารตามสั่งอะนะคะ เล็กๆประมาณสักสิบโต๊ะ หลังจากที่เปิดแรกๆก็คือรุ่งมาก แต่วงจรธุรกิจมันก็จะ รุ่ง แล้วก็เริ่มเจ๊า แล้วก็เริ่มเจ๊ง แล้วก็เริ่มเซ้ง หลังจากนั้นเราก็ยังไม่ไม่ยอมแพ้ เราก็ไปเปิดธุรกิจหนึ่งก็คือสปาค่ะ ก็วงจรธุรกิจเดียวกันเลย รุ่ง เจ๊าเจ๊งเซ้งเช่นเดียวกันนะคะ หลังจากนั้นเราได้เจอบุคคลท่านหนึ่งก็คืออาจารย์ลักษณ์เลขานิเทศ คือหลังจากที่ได้พูดคุยกันท่านก็รู้สึกว่าเรามีวิสัยทัศน์ใกล้เคียงกัน ก็เลยท่านก็เลยชวนว่าท่านอยากทำเกี่ยวกับวง วงการทีวี ก็คือผลิตรายการทีวี เราก็ เห็นหน่วยก้านเราว่าเราทำได้ถึงแม้เราจะไม่ได้จบมาในด้านนิเทศก็ตาม ก็คือชวนเราร่วมหุ้นทำธุรกิจร่วมกัน เราก็ร่วมกันทำธุรกิจร่วมกันมา แต่ว่าธุรกิจรายการทีวีเนี่ยเป็นธุรกิจที่คือเราต้องลงทุน ก่อนล่วงหน้าค่อนข้างสูงเลย อย่างจะผลิตโฆษณาตัวหนึ่งเนี่ย ลงทุนไปแล้วอย่างต่ำๆคือต้องมีเงินหมุนเป็นแสน แล้วก็กว่าจะเรียกเช็คเก็บเงินได้ก็ประมาณสักเก้าสิบวันถึงหนึ่งร้อยยี่สิบวัน เพราะฉะนั้นคือถ้าเงินมันหมุนไม่ทันมันก็ค่อนข้างที่จะเครียดพอสมควร ลูกน้องก็ค่อนข้างที่จะต้องมาก หลังจากที่ทำธุรกิจ มาร่วมกัน คือแรกๆบอกตามตรงเลยว่ารุ่งมาก แต่ทุกเดือนธันวาคมจะเป็นเดือนที่ลินเครียดที่สุด เพราะ มันเอาละ ทั้งโบนัส ทั้งทุกอย่าง คือมันมากองรวมกันนะคะ ทุกวันที่สัก ยี่สิบ ของเดือนจะเป็นอะไรที่ลินจะต้องนั่งร้องไห้อยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์ แล้วเราต้องคำนวณเงินเดือนล่วงหน้าแล้วว่าเราต้องจ่ายเงินเดือนลูกน้องเท่าไหร่ พอเราแบบรู้ว่ามันไม่พอปุ๊บเราก็ต้องวิ่งหางานลูกค้าเพิ่ม วิ่งหางานลูกค้าเพิ่ม จนสุดท้าย มันไม่ไหว ก็คือเราก็ต้องตัดสินใจที่จะขออาจารย์ลักษณ์ว่าเราขอเป็น ทำงานบริษัทออฟฟิศอาจารย์ลักษณ์เพิ่มด้วยอีกหนึ่งอาชีพ จากเดิมที่ทำธุรกิจของตัวเองอยู่แล้วก็คือ ตั้งแต่หกโมงเช้าถึงตีหนึ่งตีสองอยู่แล้ว พอไปขอทำงานกับอาจารย์ลักษณ์เพิ่มอีก งานมันก็กลายเป็นเช้าชนเช้าทุกวัน เพื่อที่จะให้ตัวเราเองอยู่รอด แล้วก็ให้ลูกน้องเราอยู่รอด และทุกครั้งที่ เรา เราอยู่ร่วมกันแบบครอบครัวกับลูกน้องเรา คือทุกครั้งที่ เราอยากให้เขาได้ดี มันก็คือต้องแลกกับการที่เราต้องเหนื่อยมากขึ้น เพื่อที่จะหาเงินให้กับเขาได้มากขึ้น จนสุดท้าย การที่เราต้องวิ่งงานมากเกินไป เวลามันเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด ลินก็เลือกที่จะต้องใช้รถมอเตอร์ไซค์มาตลอด แล้วก็อุบัติเหตุที่ไม่คาดฝันที่เห็นก็ปรากฏขึ้นมาค่ะ ตามภาพที่เห็น ก็คือที่เห็นนี่นี่ถูกถูกมัดมือด้วยนะคะ ต้องถูกมัดมือเพราะว่าตอนนั้นปากเราจะถูกสอดสาย ให้ให้อาหารกับให้หายใจเอาไว้สอดท่อที่เห็นเนี่ยค่ะ จะพูดไม่ได้เลย แล้วก็อยู่ในห้อง ไอ ซี ยู เนี่ย คือตาเราลืมไม่ได้เพราะว่ามันตาบวม ได้ยินแต่เสียงคนรอบข้าง ความรู้สึกนั้นคือมันรู้สึกว่ามันแบบ มันกลัว เราไม่รู้สึกถึงข้างซ้ายเราเลยอ่ะ มันไม่มีความรู้สึกเลย แล้วเราก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น เพราะเราจำไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เราตกรถมอเตอร์ไซค์ เราก็เลยพยายามเอามือข้างขวาที่เหลืออยู่เนี่ย ยื้อกับ เตียงเหล็ก เพื่อที่จะอยากให้มีคนเขาได้ยินเสียงแล้วเดินเข้ามาใกล้ๆเรา แล้วมาบอกเราหน่อยว่าเราเป็นอะไร เพราะเราลืมตามได้เราพูดไม่ได้ หูเราได้ยินอย่างเดียว แล้วเราก็ได้ยินแต่คนรอบข้างถามว่าไหวไหมไหวไหม จนเราต้องชูสองนิ้วตลอดเวลา ให้เขารู้ว่าเออเราไหวนะ เรายังไม่เป็นไร อารมณ์ความรู้สึกตอนนั้นคือมันรู้สึกแบบ บรรยายไม่ถูก พอเราดึงมากๆเข้ามันเป็นห้อง ไอ ซี ยู เขาก็ถือว่าเราไปรบกวนผู้อื่น เขาก็เดินมา ตีแล้วตีอีก เราก็ยังดึงอยู่ดึงอยู่ เขาก็เลยต้องตัดสินใจที่จะมัด เอาไว้ สิ่งที่ทำให้เราหยุดก็คือจำได้ว่าแม่เดินมาลูบหัวแล้วบอกว่าลูก หนูอาการหนักมากนะ หนูอย่าทำแบบนี้อีกเลย มันรบกวนคนอื่น ตอนนั้นก็คือ ไม่เข้าใจว่าอาการหนักมากแปลว่าอะไร แต่ว่าก็ ได้ยินเสียงแม่ร้องไห้เราก็เลยหยุด หลังจากนั้นประมาณสัก สองสามเดือนก็ได้ย้ายขึ้นไปอยู่ห้องคนปกติ พอถูกย้ายขึ้นไปปุ๊บ สิ่งแรกที่เรารู้ก็คือ เราเป็นคนพิการแล้วนะ ความรู้สึกลินคิดว่าทุกคนคงเข้าใจว่าแบบ คือมันเหมือนตกตึกลงมาแต่ยังไม่ตายอ่ะ มันเหมือนทุกอย่างมันดับวูบไปนาทีนั้นเลยค่ะ ความรู้สึกตอนนั้นคือรู้สึกว่าตายดีกว่าไหม จะอยู่เพื่อ ดีที่แบบห้องโรงพยาบาลที่เปาโลเขาล็อก ไม่งั้นลินจะพยายามให้พี่เลี้ยงไปตะกุยตลอดว่าเปิดหรือเปล่า ถ้าเปิดลินจะขอโดด เพราะอารมณ์มันคือมันแบบ ไม่รู้ว่าจะอยู่ไปเพื่ออะไรแล้ว แล้วความรู้สึกตอนนั้นคือหลังจากนั้นเราก็ พยายาม ที่จะ อยู่เพราะว่าเหตุผลเดียวคือเราได้ยินเสียงแม่เราร้องไห้ทุกวัน แล้ววันที่เราแบบ ไม่ไหวแล้วจริงๆจะมีลูกน้องมาเยี่ยมทุกวันนะคะวันที่เราไม่ไหวแล้วเราพูดกับลูกน้องเราว่า ลูกน้องชื่อเอเอพี่ไม่ไหวแล้วอ่ะพี่ขอตายได้ป่ะ แล้วเขาจับมือแล้วเขาร้องไห้แล้วเขาพูดว่า พี่ลินครับไหนเราสัญญากันว่าพี่ลินจะหายแล้วเราจะกลับมาเริ่มต้นใหม่กันไง นาทีนั้นคือ เราเลยได้สติขึ้นมาว่าเราต้องหาย แล้วก็มีคนมาบอกเราว่าวันที่เรานอนอยู่ในโรงพยาบาลเข้าโรงพยาบาลมาปุ๊บหมอเขาบอกว่าเราต้องผ่าตัดทันที ซึ่งค่าผ่าตัดสมองมันก็ไม่ได้ถูกๆแล้ว คือพี่ชายเอ่ยแม่เอ่ยทุกคนบอกไม่รู้อ่ะจะขายอะไรก็ต้องขายคือขายทิ้งให้หมดเลยรู้แต่ว่าลินต้องได้ผ่าตัดนาทีเนี้ย คือพอเขาพูดกับเราประโยคนี้เราเลยรู้สึกว่าเราก็ต้อง มีชีวิตอยู่เพื่อเขาเพื่อให้เขาไม่เสียใจเพราะว่าเรา เลือกที่จะทิ้งมันทั้งที่เขาเลือกที่จะยื้อเราเอาไว้ เราก็สู้ทุกวิถีทาง จนกระทั่งเรารู้สึกว่าเราเหนื่อยมากแล้วกับการเริ่มแล้วก็เป็นศูนย์ใหม่เริ่มแล้วก็เป็นศูนย์ใหม่เริ่มแล้วก็เป็นศูนย์ใหม่ เราอยากจะหาอะไรก็ตามทีที่ทำให้เรารู้สึกว่า จะมีไหมอะไรสักอย่างนึงที่ทำแล้วมันหยุดได้จริงๆเราก็เลยเริ่มค้นหา แล้วเราก็ค้นหาเราก็เจอเจเน็ตนะคะ เราก็เจอเราก็นึกขึ้นมาได้ว่า มันมีอยู่ธุรกิจหนึ่งคือธุรกิจเครือข่ายไง ที่เขาบอกว่ามันทำแล้วหยุดได้จริงๆแต่ใจเราเชื่อไหมบอกตรงว่าไม่เชื่อเลย แต่เราก็เลือกที่จะให้โอกาสตัวเอง โดยการติดต่อไปกับทางเฮียติ๊กเพื่อที่จะเรียกให้เข้ามาช่วยพูดคุยเรื่องเจเน็ตให้ฟังหน่อย บอกตรงๆว่าตอนแรกที่นัดเข้ามาบอกเฮียเลยว่ารบกวนเข้ามาคนเดียวได้ไหมคือเราไม่อยากให้เขาเห็นสภาพเราอะกลัวเขาจะรังเกียจ แต่เขาก็มีความเมตตามากเลยเขาก็ คุยให้ข้อมูลเป็นอย่างดีแล้วเราก็แต่ตอนนั้นนาทีนั้นเราเชื่อเลยว่าธุรกิจนี่แหละ ที่มันจะหยุดแล้วรายได้ไม่หยุดแล้วเราจะไม่ต้องล้มอีกครั้งหนึ่งแล้ว เราก็เลยเลือกที่จะให้โอกาสตัวเอง ในการได้ลองแต่พอมันได้ลองไปปุ๊บ ผลลัพธ์ที่กลับมามันได้มากกว่าลอง มันก็เริ่มจาก พันค่อยๆไต่มาเป็นหมื่น และที่สำคัญที่สุดที่ดีใจที่สุดคือการที่เราอ่อนแรงซีกซ้ายเนี่ยมันทำให้ใบหน้าซีกซ้ายของเราเนี่ยมันห้อยตกลงมาด้วยอะค่ะ คือเมื่อก่อนปากจะห้อยตาจะตกเลย แต่ว่าพอใช้ไปแล้วเนี่ย มันได้อย่างภาพที่เห็นคือมันดีขึ้น จากที่เขาบอกว่าต้องไปศัลยกรรมไปร้อยไหมมันไม่ต้องแล้วด้วยสินค้าของเจเน็ต ด้วยนาทีนั้นพอเราเริ่มที่จะทำปุ๊บ ลินต้องกายภาพวันละแปดชั่วโมง แต่ถามว่าใจอยากทำไหมถามแต่มันเหี่ยวมาก ลินก็นอนอยู่บ้าน นอนกายภาพ นอนกายภาพแล้วก็เหี่ยวมาก แต่อยู่ดีวันหนึ่งได้ไปรื้อคอมพิวเตอร์ดู แล้วก็ไปเจอรูปที่เห็นอยู่ตอนนี้นะคะ เราก็โทรบอก upline เราว่าเฮีย ลินกลับมาแล้ว ลินรู้แล้วว่าลินไม่ใช่อีผู้หญิงคนที่นอนอยู่ในโรงพยาบาล ลินเกิดมาเป็นเป็นผู้หญิงคนนี้ แล้วลินอยากจะกลับมาเป็นผู้หญิงคนนี้ เฮียก็บอกงั้นลินก็ต้องเข้าระบบ เราก็ด้วยความที่เราไม่อยากให้ใครเห็นเราในสภาพนี้ เราก็เลยบอกว่า เราไปไม่ได้อะเรากายภาพแปดชั่วโมง แต่จริงๆแล้วเรามันก็คือข้ออ้าง ที่เราจะไม่อยากมา เราก็เลยเริ่มที่จะใช้บล็อก ก็คือระบบไอคอนที่ทางคุณพอลคิดขึ้นมา ฟังจากในบล็อก พอฟังแล้วมันไฟมันติด แล้วมันก็รู้สึกว่าแบบ เฮ้ย ฟังแล้วมันไม่มันอะ มันไม่เหมือนเวลามาจริงๆ แล้วก็เลยเริ่มที่จะเริ่มเข้ามาเรียนรู้ พอมันมาเรียนรู้แล้วก็ผลลัพธ์มันก็ค่อยมา ค่อยๆมา ค่อยๆมา จนทุกวันนี้เราก็ขึ้นตำแหน่ง Pearl ได้ในเวลาแค่ไม่กี่เดือนนะคะ มันก็เลยทำให้เราเชื่อว่าด้วยระบบ ด้วยการที่เราพาตัวเองเข้าระบบ มันจะทำให้ เราสำเร็จได้จริงๆ แล้ววันนี้เราก็สร้างความสำเร็จให้ตัวเองได้แล้ว เราก็ยังสร้างความสำเร็จให้ทีมงาน เพราะ เราสอนทีมงานให้เข้าระบบ ทั้งที่เขาอยู่ต่างจังหวัดได้อีกด้วย เขาสมัครเข้ามาไม่ถึงสองอาทิตย์ การที่เขาเข้าระบบเขาสามารถปิด basic ไปแล้วห้า basic
เดี๋ยวโทรกลับพี่เดี๋ยวโทรกลับ
และเขายังพาคนมาในงานนี้ได้อีกหลายคน ทำให้เราเชื่อมั่นว่าระบบนี่แหละ ที่จะพาให้ทุกคนสำเร็จได้จริงๆ เพราะฉะนั้นใครก็ตามทีที่มีข้ออ้างตลอดเวลาว่าไม่ว่าง ไม่อยากเข้าระบบ ลินอยากให้ดูลินเป็นตัวอย่างว่า ลินเดินมาเองยังไม่ได้ แต่ลินก็ยังเลือกที่จะมาทุกครั้ง เพราะลินเชื่อว่ามันจะทำให้ลินเป็นไดมอนด์ได้ในสักวันหนึ่งแน่นอนนะคะ วันนี้สิ่งสุดท้ายที่อยากจะถามทุกคนคือทุกคนเชื่อไหมคะว่าตัวเองจะสำเร็จได้
เชื่อ
และเชื่อใน เจเนส ไหมคะ
เชื่อ
และเชื่อใน theicon ไหมคะ
เชื่อ
ถ้างั้นก็ไม่มีอะไรต้องรีรอ ใครจะเป็นไดมอนด์กับลินบ้างคะ ยกมือหน่อยค่ะ งั้นพบกันที่ความสำเร็จค่ะ
ขอเสียงปรบมือดังให้กับผู้หญิงที่มีหัวใจที่เข้มแข็งที่สุดคนหนึ่งนะฮะที่ผมเคยเกิดมาเจอในชีวิตนะปรบมือให้กับคุณรินครับ ยอดเยี่ยมมากๆครับ เอาละครับนี่ก็คืออีก ความจริงในชีวิตนะครับอีกมุมหนึ่งที่เราอาจจะไม่เคยมอง ไม่เคยเห็นนะครับไม่เคยได้สัมผัสแต่วันนี้อย่างที่บอกครับนี่ไม่ใช่แค่ธุรกิจครับ แต่นี่คือความเป็นครอบครัวเดียวกันที่เราจะจับมือกันครับและมุ่งไปสู่เป้าหมายเป้าหมายเดียวกันครับทุกท่านครับเชื่อไหมครับว่าคุณดินจะเป็นไดมอนด์ได้
เชื่อ
ผมเชื่อสุดหัวใจครับปรบมือได้กับเธออีกสักครั้งครับ ยอดเยี่ยมมากครับ ผมเชื่อแต่วันแรกที่เธอเข้ามานะครับและจนวินาทีนี้ผมยังไม่เคยคลายความเชื่อนี้นะครับและผมเชื่อมั่นว่าเธอต้องขึ้นมายืนบนเวทีอีกครั้งนะครับในฐานะ Diamond Director ครับ สง่างามมากครับของประเทศไทยครับปรบมือให้กับคุณลินครับ เอาละครับนั่นคืออีกหนึ่งวิถีชีวิตอีกหนึ่งมุมมองนะครับที่